ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv หรือเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่พี่คนเดิมเพิ่มเติมความรักของคนดูนั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ map PET GO นะครับผมเป็น map ที่สำหรับคนชอบสุ่มเหมือนเดิมนะครับผมเพราะผมชอบสุ่มมากครับท่านผู้ชม อะไรที่สุดยอดมากเลยนะถ้าเราได้สุ่มแล้วมันรู้สึกว่ามีพลังในการเล่นเกมต่อนะครับผมแล้วก็เป็นแบบที่เพลินมากแล้วก็ภาพสวยอีกเกมหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมภาพสวยแล้วก็ชอบเล่นแบบ แฟนตาซีน่ารักน่ารักครับแนะนำแบบนี้เลยครับอาจจะแบบนานแล้วก็ได้นะครับผมแต่ผมเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยครับเป็นคล้ายๆแบบ Pet Go Simulator อะไรสักอย่างเนี่ยที่ผมเคยเล่นไปครั้งก่อนนะครับผมแล้วก็ผมมาเจอแบบนี้นะผมก็เลยแบบอู้ติดเลยติดเลยติดหนักเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะทำยังไงบ้างนะครับในการเล่นเกมแบบนี้นะครับผมโอเค สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราหมุนออกมานะครับการที่เราจะหมุนมาได้นะก็ต้องใช้ลูกเต๋านี้นะครับในการหมุน นี่นะฮะมันจะให้มาแบบนี้นะครับแต่เราต้องอัปเดตด้วยนะอัปเกรดนะมันเป็น stack อะไรเงี้ยอัปเกรดนะครับผมเราสามารถหมุนอัตโนมัติได้นะครับไปที่ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็มันจะมีปุ่มซ่อนนะครับผมแต่เราต้องอัปเกรดก่อนนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็คือเงินนะที่ผมอัปเกรดไว้บ้างแล้วนะครับผมโอเค นี่ครับตารางแบบนี้นะครับผมเป็นสิ่งอัปเกรดนะผมจะอัปเกรดหมดแล้วนะครับผมเลยนิดหน่อยนะผมไม่ได้เยอะนะครับผม เราอัปเกรดเรื่อยๆนะครับดีบอร์ดมีอะไรครับนี่คืออันนี้คือตารางยานะผมเราสามารถนำยาไปขายได้นะครับแต่ผมยังไม่เคยลองใช้นะครับผมโอเค ยาใช้ไปนะครับผมมีอะไรก็กดไปนะครับผมเพื่อเป็นการแบบ ได้นู่นได้นี่แบบเยอะนะแล้วก็มีบอร์ดนะครับในการเพิ่มความเร็วนะครับด้านซ้ายแล้วก็ไอ้พวกดาวพวกอะไรอย่างนี้เราต้องไปอัพหมดเลยนะท่านผู้ชมโอเคนี่เดี๋ยวผมมาดูอีกรอบนึงนะครับย้อนกลับแป๊บนึง นี่ครับบอร์ดอยู่ด้านขวาเมื่อกี้นะครับผมอัพแค่ขั้นเดียวพอมันก็ไม่ได้จำเป็นอันนี้คืออีเวนต์นะครับผมเป็นการทอยลูกเต๋าอีเวนต์วาเลนไทน์ตอนนี้นะครับผมนี่ครับเป็นตารางวาเลนไทน์นะครับผมเราสามารถ <coughs> เข้าไปนี่ได้เลยนะครับผมเข้าไป จัดการได้หลังที่เราอัพแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือตลาดหรือการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับผมเราสามารถจัดการได้นะท่านผู้ชม อันนี้คือบูธของอะไรต่างๆนะครับเป็น สิ่งที่เราจำเป็นต้องอัปเกรดนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับเกมนี้ <laughs> ก็แปลกเหมือนกันนะนี่ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดูเอ๊ะเมื่อกี้ผมเดินผ่านมันได้อะไรไม่รู้นี่ฮะ ลูกเต๋าเราจะเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูนะครับผม อีเวนต์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมเพิ่งมาเล่นตอนอีเวนต์วาเลนไทน์แต่มันน่าจะมีอย่างอื่นแล้วอันนี้คืออัปเกรดนะครับเวลาเรา กลับมาที่เดิมเราจะได้ของนะครับผม โอเคอันนี้ผมอัพไปแล้วครับสองดวงนะครับก็จะได้3นะเห็นไหมฮะถ้าเราอัพอีกแล้วก็ถ้าลงมาตรงนี้เราก็จะได้ลุ้นอีก4ลูกอะไรเงี้ยนะครับเป็น4ฟองอะไรเงี้ยนะครับผม โอเค อันนี้ต้องอัปเกรดนะเพราะผมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมโอเค ได้ไปเลย2ชุดนะครับผม บางทีเราลงไปเราได้ชุดเดียวอะไรเงี้ยครับอันนี้ได้เงินนะครับผมโอเคก็อัพไปนะเผื่อได้เงินเยอะขึ้นนะครับผม ก็เล่นนะครับผมนี่ตึ๊ดๆๆป๊าบอันนี้คืออะไรนี่คือเพชรนะครับผม โอเค อันนี้คือช่องอะไร ป๊าบได้เพชรอีกแล้วนะผมได้มา <laughs> 10 เพชร5เพชรแนะนำใครอยากได้เพชรเยอะๆนะไปที่ตลาดนะผมไปทำยานะแล้วมาขายนะผมรู้สึกว่าการทำยาขายนะได้ดีกว่าการเอาสัตว์เลี้ยงไปขายนะครับผมโอเค นี่ เราเวลาเราจะออกจากกระดานนี้เราก็แค่กดกระโดดออกมานะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมโอเคนี่ครับ เหรียญนี้ครับได้มาจากการอัปเกรดนะผมอัปเกรดช่วงไงช่องเหรียญเมื่อกี้ครับที่ผมให้ดูนะครับผม เราต้องคลิกเรื่อยๆนะครับคลิกแบบโอ้โหแบบอยากรวยก็ต้องรีบคลิกนะครับผมมีของขวัญอะไรอย่างงี้แบบ เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูนะครับสำรวจแบบพื้นที่ต่างๆนะครับผม อันนี้ที่ทำยานะครับผมเห็นไหมฮะนี่ยาเยอะมากนะท่านผู้ชม ว้าวเลยว้าวเลยเดี๋ยวผมทำสักอันดีกว่ามั้งยาอะไรยานำโชคใช่ไหม โอเคเขาได้ยานำโชคเวล5นะขายดีจัดเลยนะท่านผู้ชม ยาโชคดีเดี๋ยวพี่ยานำโชคนะท่านผู้ชมผมก็พูดผิดพูดถูกนะครับผมโอเค ไลฟ์สดยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะผมเดี๋ยวขอให้ไลฟ์พรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับดูคลิปผมไปก่อนนะโอเคนี่อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ ลูกเต๋าเฉยๆมาแอบดูนะว่าทำอะไรกันตรงนั้นน่ะเฮ้ยเราอยากทำบ้างจังเลยโอเคไม่นะผมก็ไปกันต่อนะท่านผู้ชม นี่คือกล่องนะผม เป็นกล่องเป็นเหรียญเป็นเงินอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมครับโอเคอันนี้เป็นของขวัญเนาะส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ตกปลานะครับผมอันนี้เราต้องเก็บด้วยนะเป็นอุ้งเท้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปตกปลานะครับนี่เราสามารถตกปลาได้ด้วยนี่ครับผมสุดยอดไหมเป็นตกปลาตกปลาที่นี่ก็คือหมายถึงแบบ เป็นเงินนะเป็นอุ้งเท้าอะไรอย่างงี้นะเป็นเหรียญต่างๆนะครับผมไม่ได้เป็นอะไรนะน่ะเห็นไหมเราได้เหรียญมา10เหรียญนะท่านผู้ชม น่าจะเอาไปซื้ออะไรได้เลยครับผม แล้วก็พวกนี้นะผมได้มาจากการเราอัพปริญญาโทอะไรเป็นดาวนะครับ ก็คือในช่องอัปเกรดนะครับผมมันจะมีดาวอยู่ด้านซ้ายนะเห็นไหมดาวสีชมพู นี่เราอัพมาเรื่อยๆนะครับผมเล่นแบบใจเย็นนะอัพไปเรื่อยๆนะก็จะได้นะท่านผู้ชม มันจะปลดล็อก ไอแบบฟังก์ชันต่างๆในการอัปเกรดนะครับผมส่วนมากนะ แต่ถ้าอยากให้เงินไหลนะครับผมแนะนำหมุนไปด้วยแล้วก็มากดแบบกล่องของขวัญมาด้วยนะครับถ้าเราไม่หมุนสัตว์นะครับผมแล้วก็ไม่กดของขวัญนะครับ มันก็จะเหรียญจะขึ้นช้ามากเห็นไหมครับเงินจะขึ้นช้ามากมากนะครับผมแต่ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหากไม่มีแบบเวลากดนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมโอเค นี่นะเฮ้ยอะไรตกลงมาเมื่อกี้ ไม่ใช่นี่หว่า กล้วยมีกล้วยมีของกินมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบที่สวยนะครับแล้วก็เพลิดเพลินใจนะในการเล่นนะครับนี่ครับบอร์ดนะครับกด Q นะครับผมใครเล่นในคอมนะกด Q ขึ้นมาได้เลยนะท่านผู้ชม มันจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแต่ผมมองว่าเวลาทำคลิปมันจะตาลายนะครับผมมันจะเร็วเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็การเปลี่ยนบอร์ดก็ไม่ได้เพิ่มความเร็วให้กับเรานะครับมันแค่เพิ่มแบบ เป็นไงเป็นลักษณะสวยขึ้นอะไรเงี้ยเทพอะไรเงี้ยนะครับผม อู้กระโดดได้ด้วยนะครับผม โอเค นี่นะตามหากล่องเรื่อยๆนะครับผมอันนี้คือตลาดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดแล้วกันนะครับผม มันเป็นตลาดที่เราสามารถขายแล้วก็เอาเพชรมาจัดการกันได้นะท่านผู้ชม นี่ร้านค้านะครับผม ร้านค้าของแต่ละคนนะเราสามารถลงขายได้นะครับของกี่อย่างวะเนี่ย3อย่าง แต่ส่วนมากเขาจะขายกันเป็นเพชรนะราคาแพงมากมาก ผมก็ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อของเขานะครับต้องไปชมแล้วแต่มองนะครับผม อุ้ยอันนี้ร้านค้าเราสามารถเปิดร้านค้าได้ด้วยนะครับไปเปิดกันได้นะสำหรับใครที่เล่นอยู่แล้วก็ขอสเลี้ยงหน่อยผมว่ามี FC เรามีคนเล่นบ้างแหละครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่านะครับผมสัตว์เลี้ยงของเราก็จะตามเราตามติดชีวิตเราไปจนว่าเราจะมีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมดูขายกันเป็น1 ล้านโอ้โห 1M โอเค1 million เองนะครับผม ไม่ไหวโอ้สัตว์เลี้ยงก็เท่มากเลยท่านผู้ชมแต่ร้านค้าแต่ละร้านนะครับจะมีขายยาวาเลนไทน์เนาะวาเลนไทน์ขายยาวาเลนไทน์ขายแพงมากนะครับผมไม่รู้ใช้ทำอะไรนะใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับส่วนตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับผม trade นิมอลเทอร์นิมอลนะครับผมไม่ใช่ trade นิมอลนะครับผมโอเคไปกลับไปโลกของเรากันต่อนะท่านผู้ชมโอเค กลับไปเกมหลักใช่ไหมครับใช่ครับมันเป็นตลาดโลกนะครับผมที่สามารถนำมาขายของหรือว่าอะไรต่างๆได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปกันต่อดิครับ อู้ นี่คืออะไรอันนี้คือ รออีก14นาทีเราจะได้คูณ 1,000 นะก็คือเราสามารถหมุนนะแล้วก็ได้ตังค์นะคูณไปเลย 10,000 นะไม่ใช่ 1,000 นะครับผิดนะแต่มันจะเพิ่มจำนวน ผมชอบร้านยามากเลยอยากรู้ว่าเราจะทำยาได้ตอนใหญ่เนี่ย ผมจะเอายาไปขายด้วยผมเพราะราคามันแพงมากนะที่ผมเห็นนะโหโคตรแพงอ่ะ แต่ก็ดีนะ เป็นยานะผมถ้าเราเอามากินเองก็ได้นะ ผมก็กินไปนะผมยานะผมเยอะนะครับผม ปุ๊บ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  เหรียญเราต้องร่ำรวยนะท่านผู้ชมแต่พอไม่ใช้เครื่องหมุนนะรู้สึกเงินขึ้นโคตรช้าเลยแต่มันก็ขึ้นนะผมแต่มันขึ้นช้าหน่อยจะหมุนนะ ป้าบแล้วก็ซ่อนนะผม นะ ดูนะเงินมันจะขึ้นเรื่อยๆนะเงินจะขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมอันนั้นฝั่งตรงด้านขวานั้นเป็นเหมืองนะครับเมื่อกี้เป็นเหมืองแร่นะเราสามารถเอามาขุดหาของนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมแต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะแต่เราสามารถขุดนะได้หินได้แร่นะมันจะเอาไป แบบ เหมือนประกอบสัตว์เลี้ยงเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะผมก็ประมาณนี้นะครับเกมนี้ครับง่ายๆนะครับผม มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับแค่คุณอัปเกรดนะมีเวลาให้มันนิดนึงหรือว่าตั้งไว้ก็ได้นะผมหรือว่า คุณแบบ auto ไปก็ได้นะผมชอบหาแบบที่มันสามารถ auto ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะอยากให้ผมทำแบบอะไรหรือว่าให้มี EP 2 เกมอะไร ก็บอกผมได้เลยนะครับวันนี้ see you tomorrow นะครับผมบ๊ายบายนะครับรักทุกคนนะครับผมว่าทุกคนจะรักผมเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะที่ผมได้มาอยากได้แบบ1ในล้านบ้างอ่ะ เซ็ง